ธรรมปริทัศน์สอง อธิบายธรรมวิภาค ปริเฉทที่สองโดยพระธรรมเมธาภรณ์ พระแบบ ฐิตญาโณ ติกะหมวดสามเรื่อง ปริญญาสามได้แก่ ญาตปริญญาหมายถึงกำหนดรู้ด้วยการรู้หนึ่ง ตีรณปริญญาหมายถึงกำหนดรู้ด้วยการพินิจพิจารณาหนึ่ง ปหานปริญญาหมายถึงกำหนดรู้ด้วยการละเสีย คำว่าปริญญาแปลว่าความรอบรู้หรือความรู้รอบ ซึ่งในปัจจุบันนี้เรานำมาใช้เป็นวิทยาฐานะ ของผู้เรียนจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย เรียกว่าเป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก แต่ในแง่ของ พระพุทธศาสนาแล้ว คำว่าญาตปริญญาหมายถึงการเรียนรู้ทางประสาทสัมผัส คือดูด้วยตาได้ยินด้วยหู สูดดมด้วยจมูก ลิ้มด้วยลิ้น ถูกต้องด้วยกายในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาวิชาการต่างๆหรือเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา ตลอดถึงการกำหนดรู้ถึงขันธ์ทั้งห้าประการว่ามีอะไรบ้าง มีลักษณะเป็นอย่างไร จำแนกแยกแยะออกไปเป็นประเภทเป็นลักษณะกี่ประการ และขันธ์แต่ละอย่างนั้นมีองค์ประกอบอย่างไรเป็นต้น เราถือว่าเป็นความรู้ระดับญาตปริญญาคือกำหนดรู้ด้วยการรู้ ถ้าหากว่าเทียบเคียงกับความรู้ในชั้นของโลก ก็อาจเป็นทางปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก คำว่าตีรณปริญญาหมายถึงการกำหนดรู้ด้วยการพิจารณา คือการยกเอาสิ่งต่างๆขึ้นมาวิเคราะห์วิจัย ตรวจสอบ หลังจากได้เรียนรู้ทางประสาท สัมผัส มาแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาวิจัยมาสังเคราะห์มาวิเคราะห์ ตรวจสอบให้เข้าถึงแก่นแท้ของสิ่งเหล่านั้น ตลอดถึงกับการยกเอาขันธ์ทั้งห้าประการ ขึ้นมาพิจารณาให้เห็นถึงสภาพความเป็นจริงของขันธ์ทั้งห้าประการว่า เป็นของไม่เที่ยงคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ดำรงตนอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและความแปรปรวน การดำรงอยู่ของขันธ์ห้าเป็นการดำรงอยู่เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น เป็นทุกข์เพราะเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัย ไม่อาจรักษาสภาพเดิมของตนไม่ได้ มีอาการแผดเผา ก่อให้เกิดความเร่าร้อนเป็นอนัตตา เพราะบุคคลไม่อาจบังคับบัญชาได้ และไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง เมื่อแยกย่อยออกไปแล้วก็กลายเป็นของว่างเปล่าจากความเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นสิ่งของ แม้แต่เป็นขันธ์ห้า ก็นำเอาสิ่งต่างๆมาวิเคราะห์วิจัย จนเข้าถึงเนื้อหาที่แท้จริงของสิ่งนั้นๆ ท่านจัดเป็นตีรณปริญญา คือการกำหนดรู้ด้วยการพิจารณา ถ้าเทียบวิชาการทางโลก ก็คืองานระดับวิจัยนั่นเอง อธิบายปหานปริญญา คือการกำหนดรู้ด้วยการละเสีย ตัวอย่างเช่นบุคคลได้แยกแยะให้เห็นว่าสิ่งนั้นไม่ดีมีโทษ การดื่มสุรามีโทษก็เลิกดื่มสุรา ติดสิ่งเสพติดมีโทษก็เลิกติดสิ่งเสพติด อบายมุขมีโทษก็ไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุข การผิดลูกเมียของบุคคลอื่นมีโทษก็งดเว้นไม่ประพฤติไม่ไปกระทำ และการละเหล่านี้ขึ้นไปโดยลำดับ จนถึงเมื่อบุคคลพิจารณาเห็นว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา จนใจของบุคคลนั้นสามารถไถ่ถอนตัณหา คือความยึดถือในขันธ์ห้าว่าเป็นของเรา ไถ่ถอนมานะ คือความยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นเรา ไถ่ถอนทิฏฐิ คือความรู้สึกในขันธ์ห้าว่าเป็นตัว เป็นตนของเราลงไปได้ จิตมีปัญญาสูงขึ้น มีความสะอาดมากขึ้น มีความกรุณาต่อบุคคลอื่นเพิ่มขึ้น จนถึงมีปัญญาสมบูรณ์ จิตมีความสะอาดเต็มที่ และมีความกรุณาเต็มเปี่ยม อยู่ภายในใจของตนเป็นที่สุด นี้ก็คือชั้นของประหาร ปริญญาคือการกำหนดรู้ด้วยการละเสีย จบเรื่องปริญญาสามได้แก่ ญาตปริญญาหมายถึงการกำหนดรู้ด้วยการรู้ หนึ่ง ตีรณปริญญาหมายถึงการกำหนดรู้ด้วยการพินิจพิจารณา หนึ่ง และปหานปริญญา การกำหนดรู้ด้วยการละเสีย วันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด